มาแล้วครับนี่ก็คือเซตปลอกครึ่งท่อน 6 ชิ้นนะฮะมากันในรูปแบบครบเครื่องทั้งมุกทั้งหนามและตัวจะงอยต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าหน้าตาและเนื้องานของมุกทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ในชิ้นที่ 1 ตัวนี้ก็คือเจ้าตัวปลอกมุกหนามรอบลำนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้องานของเขานิ่มมากๆมีความยืดหยุ่นสูงมากครับผมดูนี่ฮะดูเนื้อมุกครับ โอเคครับผมเราไปดูสรรพคุณของเขาครับสรรพคุณของเขาคือช่วยลดชะลอการหลั่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้ช่วยเพิ่มความเสียวนะฮะเรามาดูความยาวของเขาเลยครับ ความยาวตอนนี้ก็คือ4เซนนะฮะ เส้นหนาของงานก็จะ3 มิล 3 มิลถึง 4 มิลนะฮะ เราไปดูตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวมุกนะฮะตัวมุกรอบลำเล็กๆนะฮะ นี่ฮะผม เนื้อมุกนิ่มครับมีความยืดหยุ่นสูงครับมาเราไปดูความยาวของเขา ความยาวเท่ากันนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ4 เซน ความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ
3 มิลนะครับ
ชิ้นที่ 3 ผมจะไม่วัดแล้วนะฮะชิ้นที่ 3 ตัวนี้ก็จะเป็น มุกหนามนะครับรอบลำความยาวก็เท่ากันหมดนะฮะความยาว4 เซนความหนาก็4 มิลนะฮะ ดูครับเนื้องานของเขา ส่วนตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ตัวนี้ออกแบบเป็นสไตล์หนามยาวเรียงตัวกันนะฮะแล้วก็มุกยาวเรียงตัวกันนะฮะความยาวกับความหนาจะเท่ากันหมดนะฮะ มาครับต่อไปเป็นตัวที่ 5 ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยนะฮะแต่ว่ารูปทรงของเขาเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะฮะตัวมุกหนามนะฮะ สังเกตดีๆครับ เนื้องานยืดหยุ่นได้ดีมากครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นหนามรอบลำเลยนะฮะ หนามเต็มลำเลยนะฮะ เนื้องานนิ่มครับ โอเคครับผมสำหรับเซตปลอกครึ่งท่อน 6 ชิ้นนี้มาในรูปแบบเป็นชุดเลยนะฮะ ตัวนี้ปกติชิ้นละ290 บาทแต่ ร้านหมอหำขายทั้งชุด990 บาทนะฮะโอเคครับผมไปหารกันเองนะฮะ990 หาร 6 นะฮะสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็สามารถแอดไลน์แอดเบอร์มาที่ข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการจะเลือกชมสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมทางร้านหมอหำมีสินค้ามากกว่า200รายการให้เลือกเข้าไปที่ www.moham.com หรือแอดไลน์หมอหำ888สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ